สถาบันการพลศึกษา กองข้ามาเลืองคุณหนุนนำเสถียรภาพพลศึกษาชุ่มช่ำน้อมนำกายจิตใจ
จังหวัดกระบี่ คืออีกหนึ่งจังหวัด ในแถบชายฝั่งอันดามัน ที่มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ค่อนข้างสมบูรณ์ ทั้งบนบก และในทะเล อีกทั้งยังมีสิ่งแวดล้อมทางด้านงานศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ เป็นแหล่งเรียนรู้และสืบเสาะความเป็นมาในอดีต เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลั่งไหลเข้าสู่จังหวัดกระบี่ทำเงินรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างมากมาย จังหวัดกระบี่มีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น และที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก่อนยุคประวัติศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะภาพเขียนที่ถ้ำผีหัวโต อำเภออ่าวลึก เป็นภาพสีก่อนประวัติศาสตร์อันยาวนาน บ่งบอกถึงความเป็นมาแห่งกลุ่มชาติพันธุ์ ความเชื่อ และวิถีชีวิต เป็นภาพคนและภาพสัตว์ที่มีอยู่มากมาย ลูกปัดโบราณ ขุดพบที่อำเภอคลองท่อม เป็นลูกปัดที่มีมาแต่โบราณ ก่อนยุคทวาราวดี ยุคศรีวิชัย มีอายุราว 4,000 ปี น้ำพุร้อนและน้ำตกร้อน ที่อำเภอคลองท่อม คืออีกหนึ่งธรรมชาติที่ควรค่าแห่งการอนุรักษ์ น้ำจากใต้พื้นโลกที่แทรกตัวผ่านชั้นหินและชั้นดินขึ้นมา มีอุณหภูมิประมาณ 50 องศาเซลเซียส สารละลายบางชนิดมาพร้อมกับน้ำร้อนพอเหมาะ กลายเป็นวารีบำบัดโรคได้เป็นอย่างดี ด้วยโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ของฝั่งอันดามัน ทะเลสวย หาดทรายขาว จังหวัดกระบี่จึงมีชื่อติดอันดับเมืองท่องเที่ยวระดับโลก มีเกาะแก่งที่สวยงามมากมาย โดยเฉพาะสีสันแห่งโลกใต้ทะเลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มุ่งตรงสู่แดนสวรรค์ อีกทั้งยังสร้างงานให้ชาวกระบี่เป็นธุรกิจการท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวโยงสร้างเม็ดเงินสะพัดสู่จังหวัดกระบี่ปีละมากมาย จากการสำรวจในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ได้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆชำรุดทรุดโทรมเสียหายบางส่วนมาจากกาลเวลาที่ทำลายตัวมันเอง และบางส่วนมาจากฝีมือมนุษย์เองที่เป็นคนทำลายโดยความตั้งใจและไม่ตั้งใจรู้เท่าไม่ถึงการ และภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆที่สร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมทั้งชีวิตและทรัพย์สินประเมินค่าความเสียหายเกินคณานับ ถึงเวลาที่ทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากันหาวิธีป้องกันและแก้ไขเยียวยา ทำความเข้าใจกับสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างจริงจังปลูกฝังจิตสำนึกและองค์ความรู้ให้ทุกคนและเยาวชนได้ตระหนักให้ทุกคนได้รับรู้มีส่วนร่วมรับผิดชอบเป็นภาระหน้าที่ร่วมกันป้องกันและแก้ไขอย่างเป็นระบบในเชิงบูรณาการเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ยืนยงคงอยู่อย่างมั่นคงสืบไป